เรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม เรียบร้อยครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้เฮามากลับมาเจอกันอีกแล้ว หลังจากห่างหายกันไปสักพักหนึ่งครับ มื้อนี้เฮาจะมาผัดกะเพราหมูสับหน่อไม้ใส่วุ้นเส้นครับผม แต่เมนูนี้ผมสิใส่พริกหวานแทนพริกขี้หนูครับ เพราะว่าสิเฮ็ดให้เด็กน้อยกินนำ ไปครับ เฮาไปผัดกันเลยครับ ส่วนผสมเฮาก็สิมีใบมะกรูดกะเพราวุ้นเส้นครับ หน่อไม้เส้นครับ พริกหวานแล้วก็หมูสับ หมูสับนี่ขอให้เป็นหมูสับแบบหยาบๆครับ มีชิ้นมันจะเคี้ยวได้ครับ แซ่บครับ ก็เป็นหมูแบบนี้ ไปครับ ไปผัดกันเลย อันดับแรกเฮาก็ตั้งกระทะให้ร้อนเหมือนเดิมครับ แล้วก็ใส่น้ำมันไปเลยครับ เฮาก็กลิ้งน้ำมันให้มันทั่วกระทะ เหลือน้ำมันไว้ติดกระทะนิดนึงครับ แล้วก็เฮาก็เพิ่มไปอีกนิดนึง บ่เยอะ บ่เยอะครับ เราจะมาผัดให้หมูสุกมากครับ ผมไปใส่หน่อไม้ไปเลย หน่อไม้นี่เขาสิต้มสุกมาเรียบร้อยแล้วครับ เขามาเขาก็มาล้างก่อน ต่อไปก็ตามด้วยวุ้นเส้นครับ ผมใส่วุ้นเส้นทั้งหมด 80 กรัมครับ วันนี้เป็นวุ้นเส้นไทยนะครับ จะเพิ่มน้ำมันไปนิดนึง แต่ถ้าว่าผัดให้เด็กน้อยกินนี่ เขาสามารถใส่น้ำมันพริกเผาไปได้เลยครับ ใส่น้ำเปล่าไปนะ นี่เขาก็เรียกไฟขึ้นแล้ว ทีนี้เขาก็ใส่เครื่องปรุงครับ ชูรสครับ น้ำตาลครับ น้ำปลาครับ ฝาเขียวครับ ซีอิ๊วขาวครับผม ผัดวุ้นเส้นนี่ ถ้ารสชาติบ่จัดจ้านนี่ผัดเฮาสิจืดชืดไปเลยครับ เปลี่ยนมาใส่เป็น แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยครับผม แล้วก็พริกไทยป่นครับ ใส่เวลาจักหน่อยครับผัดวุ้นเส้นนี่ เพราะว่าบ่ได้ลวกก่อน แต่ผู้ใดอยากให้เร็วก็ลวก วุ้นเส้นก่อน แต่นี่วุ้นเส้นของไทยเฮาบ่จำเป็นต้องลวก แต่ญี่ปุ่นนี่ต้องลวกก่อน เพราะฉะนั้นมันจะแข็งด้านครับ แต่ของเฮานี่ มันนิ่มของมันโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ผมจะใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึง เพราะว่าเฮาบ่มีพริก แล้วก็ตามด้วยนี่ครับ ใบกะเพราครับ ใบมะกรูดฉีกครับผม เรียบร้อยครับผม ตักเสิร์ฟเลยครับ